ครับ ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้ครับช่องพรพัน channel ครับผม ก็จะมาสรุปหวยที่เข้าในช่องนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีก่อนครับผมกับ คนที่ได้โชคได้ลาภ ในงวด ที่แล้วนะครับผม คืองวด 17 ที่ผ่านมานี่ครับผม นี่ครับผม ก็ เลขที่เข้าในช่องก็จะเป็นนี่ครับ59เป็นเลข 5995เป็นเลขของหลักกิโลนะครับผม หลักกิโล ที่นำเสนอไว้ในคลิปเก่าๆนะสามารถกลับ ไปย้อนดูได้นะครับผม ครับ ยังไงก็ แสดงความยินดีอีกครั้งครับผมกับคนที่ ได้โชคได้ลาภในงวดที่ผ่านมานะครับผม คนที่ยังไม่เข้าก็ตามกันต่อนะครับผม ก็ ยังมีงวด ต่อไปนะครับผม ครับ ก็ ค่อยมาตามตัวเลขกัน ใหม่นะครับผม ก็ฝากด้วยครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ครับผม ฝากติดตามช่องนะครับผม พรพัน channel นะครับผม ครับ ขอบคุณครับผม